ก็เตะบอลเสร็จก็ พวกมันก็ซื้อเบียร์ไปนั่งกินกัน
เตะบอลมันบ่อยนะเดี๋ยวนี้
เตะกันทุกวันนะ แต่นี่ไม่ได้ไปเลย
เตะทุกวันเลยเหรอ
ก็ถ้าฝนไม่ตกก็เตะหญ้าจริงอะฝนตกก็เตะหญ้าเทียมอะ
เฟี้ยวไอ้เหี้ยอยู่บ้านนี่แข็งเลยนะ โป๊ะ
ไม่ต้องเสียเงินนะ
เนาะ
ไม่ต้องเสียเงินนะ ก็เตะกับพี่โจ้อะ
เออแล้วแข็งด้วย
โอ้ยพวกนักบอลเตะดีๆกันเยอะนะไม่เล่นอ่ะ
แข็งวันนั้นกูเคยไปเล่นอยู่ทีมพี่แบงค์พี่แบงค์บอกไม่ไหวอ่ะสู้ไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยแต่ละตัว
อืมอืม เออเล่นกันดีๆทั้งนั้นแหละก็พวกนักบอลกันทั้งนั้นแหละ
พี่แบงค์บอกไอ้พี่แบงค์ว่าเล่นดีนะ พี่แบงค์บอกสู้ไม่ไหวว่ะ แม่งเก่ง
ก็เล่นตัวลีกตัวโปรกันทั้งนั้น